ห้องน้ำใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะเรื่องกลิ่นย้อนกลับจากท่อน้ำทิ้งนะครับ จนผมมาเจอตัวนี้ครับจะเอามาแนะนำเนาะเพราะตัวนี้ใช้แล้วผมว่าโอเคมันผ่านก็คือเจ้าชุดซิลิโคน ดักกลิ่นนะครับตัวนี้ก็จะใช้งานลักษณะแบบนี้นะ เอาตัวนี้นะครับไปใส่กับท่อน้ำทิ้งเนี่ยฮะ ตัวนี้ตัวขอบนอกมันนะใส่กับท่อน้ำทิ้งตัวนี้เป็นขอบในมันเนี่ยฮะไอตัวนี้มันจะออกแบบมาสำหรับท่อน้ำทิ้งคือหลักการทำงานของมันง่ายๆครับก็คือมันจะปล่อยให้น้ำผ่านตรงนี้นะครับทะลุผ่านลงไป เนี่ยฮะพอผ่านลงไปตรงนี้มันจะอ้าออกมันจะ ให้น้ำผ่านหน่อยน้ำมันมีน้ำหนักนะพอมันวิ่งลงไปมันจะกดน้ำตรงนี้จะกดตรงนี้ให้น้ำมันผ่านลงไปแต่พอน้ำผ่านไปเสร็จมันก็จะบีบตัวเข้า เนี่ยมันจะแบนอย่างเงี้ย มันก็จะกันได้ไม่ให้กลิ่นย้อนขึ้นมาทางท่อน้ำทิ้งได้อันที่หนึ่งอันที่สองกันพวกแมลงสาบหรือแมลงต่างๆที่อยู่ในท่อนะครับก็จะย้อนขึ้นมาไม่ได้